อโลฮาทุกคนขอต้อนรับอีกครั้งสู่ช่อง 7 Fate ในวันนี้เราจะมาอธิบายถึงเทคนิคเฉพาะของสายกายภาพในโลก 6 ด้าน อย่างจิตต่อสู้กัน คำเตือนคลิปนี้มี spoil จิตต่อสู้มันคือเทคนิคเฉพาะของสายกายภาพ เป็นการใช้พลังเวทในการเร่งศักยภาพทางร่างกายให้สูงขึ้นในพริบตา พูดง่ายๆก็คือการเสริมพลังทางกายภาพนั่นแหละครับ มันเป็นเทคนิคที่ถูกใช้กันอย่างแพร่หลายในหมู่นักดาบและนักรบ โดยจุดเริ่มต้นของเทคนิคอย่างจิตต่อสู้นั้น มันเป็นเทคนิคที่มีมานานแล้วครับ ตั้งแต่ยุคโบราณกาลหรือยุคแห่งทวยเทพ ซึ่งเทคนิคนี้ครับมันเป็นสิ่งที่ทุกเผ่าพันธุ์ในโลก 6 ด้านนั้นจะสามารถเข้าถึงและใช้งานมันได้ การที่จะสามารถใช้งานมันได้นั้น ก็ไม่ค่อยมีวิธีที่ตายตัวเท่าไหร่ ผู้คนส่วนใหญ่เมื่อฝึกฝนร่างกายไปจนถึงจุดหนึ่งก็จะสามารถจับจุดได้เองครับว่าทำยังไงถึงจะสามารถทำให้จิตต่อสู้ปกคลุม และใช้งานจิตต่อสู้ได้ แล้วก็มีบางคนเหมือนกันครับที่สามารถใช้จิตต่อสู้ได้โดยที่ไม่รู้ตัว โดยลักษณะขั้นตอนการใช้จิตต่อสู้นั้น มันจะเป็นเหมือนการใช้พลังเวทในร่างกาย มาสร้างเป็นเวทมนต์อะไรบางอย่าง ที่ไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า มาปกคลุมชิ้นเนื้อแต่ละชิ้นจนทั่วร่างกาย แล้วบีบอัดมันให้แน่น ซึ่งนี่ก็คือขั้นตอนในการทำให้จิตต่อสู้มาปกคลุม ถึงแม้จะบอกว่าเป็นการสร้างเวทมนต์มาปกคลุมชิ้นเนื้อ แต่จิตต่อสู้นั้น มันจะไม่ได้ถูกนับว่าเป็นเวทมนต์นะครับ มันจะถูกมองว่าเป็นเทคนิคมากกว่า โดยเมื่อสามารถใช้และสวมใส่จิตต่อสู้ได้แล้ว พลังทางกายภาพต่างๆ ก็จะเพิ่มขึ้น ไม่ว่าจะเป็นด้านพลังโจมตี พลังป้องกัน ความเร็ว ความอึด หรือแม้กระทั่งการยกระดับเซนส์ในการต่อสู้ นอกจากนี้ครับผู้ใช้ที่สามารถใช้จิตต่อสู้ได้ชำนาญแล้ว ก็ยังสามารถนำจิตต่อสู้ไปปกคลุมเฉพาะบางส่วนของร่างกายก็ยังได้ เพื่อเน้นเสริมความแข็งแกร่งให้กับร่างกายในจุดนั้นๆและยังสามารถนำจิตต่อสู้ไปสวมเข้ากับอาวุธต่างๆ ได้ เพื่อเพิ่มพลังโจมตีและเพิ่มความทนทานให้กับอาวุธ เหมือนกับฮาคิเลยนะ และนอกจากนี้ครับใน Q&A ของอาจารย์ผู้แต่งก็จะทำให้เราทราบครับว่าจิตต่อสู้นั้นมันยังสามารถป้องกันผลกระทบจากการใช้เวทมนต์ได้ด้วย ที่เราเห็นในเรื่องครับว่าจะมีผู้คนที่ทำสิ่งต่างๆที่เหนือมนุษย์ ไม่ว่าจะเป็นการผ่าก้อนหินด้วยดาบไม้ การกระโดดสูง อะไรอย่างนี้ครับ ก็ทำให้เราอนุมานได้เลยครับว่าไอ้คนคนนั้นน่ะกำลังใช้จิตต่อสู้อยู่ เทคนิคอย่างจิตต่อสู้ก็ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญที่ค่อนข้างอยู่คู่กับพวกสำนักดาบต่างๆด้วยครับ เพราะมันเป็นเทคนิคจำเป็นที่พวกนักดาบจะต้องบรรลุให้ได้ เนื่องจากวิชาดาบต่างๆ และท่าไม้ตายของแต่ละสำนัก ส่วนใหญ่มันก็ต้องพึ่งพาเทคนิคอย่างจิตต่อสู้กันแทบทั้งนั้นครับ ตั้งแต่นักดาบระดับขั้นสูงหรือขั้นศักดิ์สิทธิ์ขึ้นไป ก็จะเริ่มสามารถใช้จิตต่อสู้กันได้แล้ว ซึ่งนี่ก็เป็นเหตุผลครับว่าทำไมตัวเอกอย่างรูเดียสถึงมีวิชาสำนักเทพดาบอยู่แค่ขั้นกลาง ไม่สามารถเลื่อนไปสู่ขั้นสูงได้ นั่นก็เพราะตัวของรูเดียสไม่สามารถสวมใส่จิตต่อสู้ได้โดยธรรมชาตินั่นเอง ซึ่งเดี๋ยวเราจะเอาเรื่องนี้ไปพูดกันในท้ายคลิปครับ เอาจริงๆ จิตต่อสู้มันก็คือพลังเวทนั่นแหละ เพียงแต่คำว่าจิตต่อสู้นั้นเป็นเพียงคำนิยามของการใช้พลังเวทเหมือนกับคำว่าเวทมนต์ ในการตอบคำถามของอาจารย์ผู้แต่งจะบอกไว้ครับว่า จิตต่อสู้นั้นจะแตกต่างจากเวทมนต์ตรงที่มันไม่ใช่การปล่อยพลังเวทออกจากร่างกายเหมือนเวทมนต์และจิตต่อสู้ก็ไม่ได้กินพลังเวทเหมือนกับเวทมนต์เพียงแต่ว่าการที่จะสามารถใช้จิตต่อสู้ได้นั้นจำเป็นต้องมีพลังเวทจำนวนหนึ่งในร่างกาย ในเนื้อเรื่องที่เราเห็นพวกนักดาบโดยเฉลี่ยที่สามารถใช้จิตต่อสู้ได้ส่วนใหญ่พวกเขาก็ไม่ได้มีพลังเวทที่มากมายอะไรครับแต่พวกเขาเองก็สามารถใช้จิตต่อสู้จนแข็งแกร่งกันได้หรือแม้แต่การที่ออสเตดที่มีการฟื้นฟูพลังเวทที่ต่ำนั้นเลือกใช้เทคนิคอย่างจิตต่อสู้มากกว่าเวทมนต์นี่ก็เป็นพวกตัวอย่างที่แสดงให้เห็นเลยครับว่าจิตต่อสู้นั้นมันไม่ได้กินพลังเวทแต่ถึงอย่างนั้นครับการใช้จิตต่อสู้ในรูปแบบอื่นๆยกตัวอย่างเช่นการใช้จิตต่อสู้กับบางท่าไม้ตายของวิชาดาบหรือแม้แต่การใช้จิตต่อสู้แบบเน้นหนักๆเหมือนกับตอนที่ออสเตดเน้นพลังป้องกันของจิตต่อสู้ในการป้องกันเวทมนต์ต่างๆของรูเดียสในเล่ม15ซึ่งการใช้จิตต่อสู้รูปแบบพวกนี้มันก็จะกลายเป็นการกินพลังเวทอยู่ดีครับด้วยการที่เวลาใช้จิตต่อสู้แบบปกติมันไม่ได้ถือว่าเป็นการกินพลังเวทก็ทำให้มีบางคนในโลกเหมือนกันครับที่มีการเปิดใช้งานจิตต่อสู้ไว้ตลอดเวลาแต่ถ้าเป็นคนส่วนมากเขาจะนิยมใช้ในเวลาสำคัญเท่านั้นเวลาปกติที่ไม่ได้มีการต่อสู้พวกเขาก็จะไม่ได้เปิดใช้งานมันไว้นอกจากนี้ครับจิตต่อสู้ก็ยังเป็นเทคนิคที่สามารถขัดเกลาได้พอเราฝึกฝนร่างกายพร้อมกับจิตต่อสู้ไปเรื่อยๆจิตต่อสู้มันก็เริ่มที่จะแข็งแกร่งขึ้นและก็เริ่มจะใช้มันได้ชำนาญมากขึ้นถ้าเป็นคนปกติที่ไม่ได้สวมใส่จิตต่อสู้ฝึกฝนร่างกายไปเรื่อยๆพอถึงจุดหนึ่งครับมันก็จะเริ่มถึงทางตันถึงขีดจำกัดทำให้ไม่สามารถพัฒนาพลังทางกายภาพให้สูงกว่านี้ได้แต่พอสามารถใช้จิตต่อสู้ได้ก็เหมือนกับว่าไอ้ขีดจำกัดนั้นมันได้สูงขึ้นไปอีกหลังจากนี้เราก็ต้องฝึกฝนร่างกายพร้อมกับจิตต่อสู้เพื่อทำให้มันแข็งแกร่งขึ้นบาดีกดีเคยบอกกับลูเดียสครับว่าการฝึกฝนร่างกายโดยที่ไม่สวมใส่จิตต่อสู้นั้นมันไร้ประโยชน์ทำไปทำไมทำแล้วได้อะไรอย่างหลังไม่เกี่ยวนะผมเติมเองและอีกสิ่งหนึ่งที่ควรรู้ครับคือไอ้ระดับความแข็งแกร่งของจิตต่อสู้นั้นมันไม่ได้เกี่ยวข้องกับจำนวนระดับพลังเวทคือไม่ใช่ว่าการที่เรามีระดับพลังเวทที่เยอะหรือมหาศาลนั้นมันจะช่วยทำให้เราสามารถใช้จิตต่อสู้ได้ทรงพลังมากขึ้นเพราะไอ้ระดับความแข็งแกร่งของจิตต่อสู้นั้นมันค่อนข้างจะเกี่ยวข้องกับการฝึกฝนการขัดเกลาความเชี่ยวชาญและความชำนาญก็เหมือนกับการที่ทุกคนสามารถใช้จิตต่อสู้เพิ่มความเร็วได้แต่ก็ใช่ว่าทุกคนนั้นมันจะเร็วเท่ากันก็เพราะว่าแต่ละคนนั้นครับมีประสบการณ์และระยะการฝึกฝนที่แตกต่างกันและนอกจากนี้ก็จะมีสิ่งที่เป็นตัวแปรอย่างพรสวรรค์เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย ซึ่งไอ้สิ่งที่แบ่งแยกระดับความแข็งแกร่งของจิตต่อสู้แบบชัดเจนที่สุดนั้นมันก็คือสิ่งที่เรียกว่าเผ่าพันธุ์ครับโคตรเหลื่อมล้ำหากเป็นเผ่าพันธุ์ที่แข็งแกร่งก็อาจจะสามารถใช้เทคนิคอย่างจิตต่อสู้ได้ทรงพลังมากขึ้นและก็อาจจะมีลักษณะการใช้จิตต่อสู้ที่แตกต่างไปตามแต่ละเผ่าพันธุ์ด้วยเช่นเผ่าปีศาจโดยเผ่าพันธุ์นี้ครับจะสามารถใช้จิตต่อสู้ทำให้ผิวหนังของพวกเขามีความทนทานมากขึ้นยกตัวอย่างเช่นบาดีกาดีที่สามารถใช้จิตต่อสู้ได้ในระดับที่ต้องใช้พลังโจมตีของนักดาบสำนักเทพดาบในระดับขั้นราชาขึ้นไปถึงจะสามารถโจมตีบาดีกาดีเข้าหรือพูดง่ายๆก็คือต้องใช้การโจมตีระดับราชาขึ้นไป ข้อน่าสังเกตอีกอย่างหนึ่งครับคือเวลาที่เผ่าปีศาจใช้จิตต่อสู้เหมือนกับว่าร่างกายของพวกเขามันจะใหญ่ขึ้นครับ สังเกตได้จากเหตุการณ์ในช่วงเล่ม 14 ราชามังกรเกาะเพอร์กิอุสได้ใช้เวทมนต์อัญเชิญประตูมังกรในการดูดจิตต่อสู้ของอโตเฟซึ่งไอตอนที่อโตเฟกำลังโดนดูดจิตต่อสู้นั้นครับร่างกายของเธอก็เริ่มหดเล็กลงขึ้นเรื่อยๆ ต่อมาก็เผ่ามังกร โดยเผ่าพันธุ์มังกรนั้นจะเป็นเผ่าพันธุ์ที่สามารถใช้มันได้ทรงพลัง และมีประสิทธิภาพมากที่สุด และด้วยเหตุผลข้อนี้แหละครับ เมื่อนำไปรวมกับปัจจัยอื่นๆ มันก็ส่งผลทำให้เผ่ามังกรนั้นถือว่าเป็นเผ่าพันธุ์ที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก6ด้าน โดยจิตต่อสู้ที่พวกเขาใช้กันจะเรียกกันว่าจิตต่อสู้มังกร มันก็คือจิตต่อสู้ในรูปแบบฉบับของเผ่ามังกร เป็นสิ่งที่เผ่ามังกรใช้และเรียกกัน โดยจุดเริ่มต้นของมันมาจากในช่วงยุคโบราณ ในตอนนั้นเมื่อก่อนในโลกมังกร เผ่าพันธุ์มังกรนั้นถือว่าเป็นเผ่าพันธุ์ที่อ่อนแอ พวกเขามักจะพากันไปซ่อนตัวในเนินเขา เพื่อไม่ให้ถูกจับได้โดยพวกมังกรตัวใหญ่ พวกเขาต้องใช้ชีวิตแบบหลบๆซ่อนๆแบบนี้เรื่อยมา จนวันหนึ่งครับก็ได้มีการมาถึงของเทพเจ้ามังกร หรืออีกชื่อหนึ่งก็คือเทพมังกรรุ่นแรก การมาของเขาครับมันได้เปลี่ยนแปลงทุกๆอย่าง เทพมังกรได้แสดงถึงพลังที่เขามีให้เผ่ามังกรทุกคนได้เห็น เขาได้แสดงถึงพลังที่หลับไหลอยู่ในร่างของเผ่ามังกรทุกคน พลังที่สามารถเพิ่มพละกำลังทางกายภาพได้อย่างมหาศาล พละกำลังที่สามารถเจาะผ่านผิวหนังของมังกรที่แข็งแกร่งที่สุดได้ในทีเดียว เทพมังกรได้สอนถึงวิธีใช้มันให้กับเผ่ามังกรทุกคน ซึ่งสิ่งนั้นก็คือจิตต่อสู้มังกรนั่นเอง ด้วยเหตุนี้ก็ทำให้เผ่ามังกรมีพลังที่มากขึ้น พวกเขาเริ่มรวมกลุ่มกันและเอาชนะพวกมังกรตัวใหญ่ และพวกเขาก็ได้กลายเป็นจุดสูงสุดของห่วงโซ่อาหารในโลกมังกร และเผ่ามังกรก็ได้กลายเป็นสิ่งมีชีวิตที่ได้ปกครองโลกมังกรในที่สุด โดยความสามารถของจิตต่อสู้มังกร มันก็จะเหมือนกับจิตต่อสู้ปกติเลยครับ ที่เป็นการเพิ่มพลังทางกายภาพ ความอึด ความเร็ว พลังโจมตี พลังป้องกัน ลดทอนผลกระทบของเวทมนต์ เคลือบอาวุธเพื่อเพิ่มพลัง เพิ่มความสามารถในการรับรู้ เพิ่มเซนส์ในการต่อสู้ แต่ทุกอย่างที่กล่าวมานั้น จิตต่อสู้มังกร มันจะถือว่าทรงพลังกว่าจิตต่อสู้แบบปกติของเผ่าพันธุ์อื่นๆ โดยเผ่ามังกรนั้นจะนิยมนำจิตต่อสู้มังกรไปเคลือบไว้ที่กรงเล็บ กำปั้น หรือปีก เพื่อใช้ในการใช้วิชาต่อสู้แบบเฉพาะของเผ่ามังกร โดยมันจะแบ่งออกเป็น3ทักษะ ได้แก่ทักษะกรงเล็บ เป็นการเคลือบจิตต่อสู้มังกรไปใส่กรงเล็บ เพื่อใช้ในการฟันหรือผ่าศัตรู ต่อมาก็ทักษะเขี้ยว เป็นการเคลือบจิตต่อสู้มังกรไปไว้ที่กำปั้นหรือหมัด เพื่อใช้ในการบดขยี้ศัตรู อย่างสุดท้ายครับคือทักษะปีก เป็นการเคลือบจิตต่อสู้มังกรไปใส่ปีกของเผ่ามังกร เพื่อใช้ในการเพิ่มหรือลดความเร็วในการเคลื่อนที่ในระหว่างการต่อสู้ นอกจากนี้จิตต่อสู้มังกรก็ยังสามารถทำให้เกล็ดหรือผิวหนังของเผ่ามังกร มีความแข็งกระด้างมากขึ้น เพื่อเพิ่มพลังในการป้องกัน ซ้ำจิตต่อสู้มังกรนั้นมันยังสามารถป้องกันความร้อนได้ด้วย และพวกเผ่ามังกรยังนิยมนำจิตต่อสู้มังกรไปเคลือบไว้ที่ปีกเพื่อใช้ในการสร้างสนามพลังในการต่อต้านแรงโน้มถ่วงของโลก เพื่อช่วยทำให้เผ่ามังกรนั้นสามารถลอยตัวกลางอากาศได้ และเผ่ามังกรก็จะใช้กระแสลมในการเหินหรือล่อน ซึ่งนี่ก็จะเป็นรูปแบบในการบินของเผ่ามังกร อีกรูปแบบหนึ่งในการใช้จิตต่อสู้มังกรที่จะพิเศษขึ้นมาหน่อยนั้น ก็คือจิตต่อสู้มังกรระเบิด ซึ่งก็มีแค่คนเดียวครับที่สามารถใช้ได้ คนคนนั้นก็คือ1ใน5ขุนพลมังกร ราชามังกรปีศาจลาปาสหรือลาปาสร่างเต็ม โดยจิตต่อสู้มังกรระเบิดนั้น ตัวราปาสเคยใช้มันได้โดยที่ไม่รู้ตัว ในตอนที่เขากำลังสู้กับ1ใน8มหาจอมมารผู้ยิ่งใหญ่เนโคเลียนาโคเลีย ในระหว่างต่อสู้ครับตัวลาปาสที่กำลังเหนื่อยล้าจากการต่อสู้ด้วยความหวังที่จะเอาชนะ และการที่เกลียดความพ่ายแพ้ เขาพยายามเค้นกำลังที่เหลือออกมา จนเหมือนกับว่ามันกำลังมีพลังที่ท่วมท้น ซึ่งกำลังพุ่งออกมาจากท้องหรือใต้หัวใจของลาปาสพลังที่ท่วมท้นราวกับลาวาที่กำลังปะทุ เมื่อตัวลาปาสปลดปล่อยมันออกมา ก็เกิดเป็นการระเบิดที่มีอานุภาพสามารถระเบิดภูเขาได้ เนโคเลียนาโคเลียได้โดนระเบิดนั้นจนสิ้นสภาพ จึงทำให้ลาปาสเป็นฝ่ายชนะ และสามารถจับกลุ่มเนโคเลียนาโคเลียได้ในที่สุด ซึ่งหลังจากเหตุการณ์นี้ครับตัวลาปาสก็ไม่รู้วิธีในการใช้จิตต่อสู้มังกรระเบิดอีกเลย ต่อมาก็เป็นหนึ่งในรูปแบบจิตต่อสู้ที่คนอ่านนิยายน่าจะเคยได้ยินชื่อกันนะครับนั่นก็คือจิตต่อสู้มังกรศักดิ์สิทธิ์ซึ่งหลายคนก็อาจจะสงสัยว่ามันคืออะไรกันแน่เป็นสไตล์การต่อสู้หรือเปล่าเดี๋ยวเราไปดูประวัติของผู้ให้กำเนิดมันอย่างเทพมังกรอุนเพนกันดีกว่าซึ่งมันจะช่วยทำให้เราเห็นภาพมากขึ้นครับ เทพมังกรอุนเพนเป็นเทพมังกรรุ่นก่อนออสเตดแต่อุนเพนนั้นไม่ใช่เทพมังกรรุ่นที่ 99 นะครับตัวเขานั้นมีชีวิตอยู่ในช่วงสงครามลาปาสหรือเมื่อประมาณ 500-400 ปีก่อนเทพมังกรอุนเพนถูกกล่าวและเรียกได้ว่าเป็นเทพมังกรที่อ่อนแอที่สุดเพราะด้วยจำนวนพลังเวทที่น้อยที่สุดในหมู่ของเทพมังกรแม้แต่ตัวอุนเพนเองเขาก็ไม่เคยแม้แต่ที่จะเรียกตัวเองว่าเทพมังกรเลยด้วยซ้ำแต่ตัวอุนเพนนั้นเขาก็ได้เริ่มสร้างและพัฒนาสไตล์การต่อสู้ของเทพมังกรในแบบฉบับของตัวเขาที่ไม่เหมือนใครขึ้นมาเป็นสไตล์การต่อสู้ด้วยมือเปล่าที่เน้นการใช้พลังเวทให้น้อยที่สุดในการไล่ต้อนคู่ต่อสู้ชิงความได้เปรียบในทุกท่วงท่าที่ศัตรูปล่อยออกมาและคอยสร้างความได้เปรียบให้กับตัวเองอยู่เสมอเคลื่อนไหวให้น้อยที่สุดและจัดการคู่ต่อสู้ให้เร็วที่สุดหลังจากที่เขาได้คิดค้นสไตล์การต่อสู้นี้ขึ้นมาตัวอุนเพนก็ได้รับฉายาและกลายเป็นเทพมังกรแบบเต็มภาคภูมิและด้วยผลงานที่เขาเป็นหนึ่งใน3วีรบุรุษผู้ที่สังหารเทพปีศาจลาปาสก็ทำให้ตัวอุนเพนนั้นถูกกล่าวว่าเป็นอัจฉริยะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดตลอดกาลในยุคต่อมายุคของเทพมังกรออสเตดตัวของออสเตดนั้นก็ได้เรียนรู้สไตล์เทพมังกรของอุนเพนจากบันทึกที่อุนเพนทิ้งไว้ให้และตัวออสเตดก็ยังได้เรียนรู้ถึงเทคนิคที่ถือว่าเป็นแก่นสารและเป็นความลับที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของสไตล์เทพมังกรนั่นก็คือจิตต่อสู้มังกรศักดิ์สิทธิ์เทคนิคอย่างจิตต่อสู้มังกรศักดิ์สิทธิ์มันก็ไม่ค่อยมีข้อมูลอะไรมากครับมันดูเหมือนจะเป็นเทคนิคที่ใช้ควบคู่ไปกับสไตล์ต่อสู้เทพมังกรของอุนเพนสิ่งที่เราพอจะรู้ครับคือจิตต่อสู้มังกรศักดิ์สิทธิ์นั้นมันเป็นเทคนิคที่มีพลังป้องกันที่ทรงพลังมากๆเทพดาบเกาฟาริออนเคยกล่าวว่ามันมีพลังป้องกันที่เข้าขั้นขี้โกงการที่จะโจมตีจิตต่อสู้มังกรศักดิ์สิทธิ์ของออสเตนให้เข้านั้นจำเป็นที่จะต้องใช้พลังโจมตีในระดับจักรพรรดิขึ้นไปแม้แต่เวทมนต์ Stone Cannon ของลูเดียสที่มีอานุภาพมากพอที่จะสามารถยิงทะลุจิตต่อสู้ของออสเตดได้แต่นั่นมันก็ทำได้เพียงแค่มอบแผลถลอกให้กับออสเตดเท่านั้นหากเป็นการโจมตีที่ระดับต่ำกว่าระดับจักรพรรดิก็อย่าหวังเลยครับว่าจะสามารถโจมตีออสเตดเข้าเหมือนกับตอนที่เอลิสปาดาบไร้นามในเล่ม15แต่ดาบนั้นครับมันกลับไม่สามารถเข้าถึงตัวออสเตดได้และนอกจากนี้ตัวดาบยังถูกดีดกระเด็นออกไปอีกด้วยนอกจากนี้จิตต่อสู้มังกรศักดิ์สิทธิ์ก็ยังสามารถป้องกันผลกระทบจากพิษหรือแม้แต่ไฟจากมังกรได้ด้วยถ้าให้ผมคาดเดานะครับผมคิดว่าไอ้จิตต่อสู้มังกรศักดิ์สิทธิ์เนี่ยมันคงจะเป็นเทคนิคในการใช้จิตต่อสู้มังกรให้มีประสิทธิภาพที่สุดผมขอพูดรายละเอียดนิดหน่อยที่ผมพลาดไปในช่วงต้นเกี่ยวกับเรื่องหลักการพลังป้องกันของจิตต่อสู้สมมุติว่ามีคน2คนกำลังสู้กันครับคนหนึ่งสามารถใช้จิตต่อสู้จนมีพลังป้องกันในระดับราชากับอีกคนนึงครับที่จะเป็นฝ่ายโจมตีถ้าหากไอ้คนโจมตีนั้นมันใช้พลังโจมตีในระดับที่ต่ำกว่าราชาสิ่งที่จะเกิดขึ้นครับคืออาจจะไม่สามารถสร้างบาดแผลให้กับอีกฝ่ายได้เลยหรือก็อาจจะเกิดเหตุการณ์ที่การโจมตีนั้นครับมันไม่สามารถทะลุผ่านออร่าของจิตต่อสู้ได้เหมือนกับตอนที่เอลิสปาดาบไร้นามใส่ออสเตดและตัวดาบนั้นได้ถูกดีดกระเด็นหรือในอีกเหตุการณ์หนึ่งครับในตอนที่เอลินาลิเซ่นั้นพยายามโจมตีใส่อโตเฟแต่การโจมตีของเอลินาลิเซ่นั้นมันกลับถูกดีดออกไปด้วยพลังของจิตต่อสู้ที่แข็งแกร่งกว่าของอโตเฟ พอเราพูดถึงเรื่องหลักการป้องกันไปแล้วเรามาดูถึงสิ่งที่สามารถต่อกรต่อการป้องกันของจิตต่อสู้กันได้บ้างดีกว่า อย่างแรกก็คือสิ่งที่ basic ที่สุดก็คือการโจมตีด้วยพลังที่เหนือกว่าการป้องกันของจิตต่อสู้เช่นบาดีกดีที่ต้องใช้การโจมตีในระดับราชาขึ้นไปถึงจะโจมตีเข้าหรือจิตต่อสู้มังกรศักดิ์สิทธิ์ของออสเตดที่ต้องใช้การโจมตีในระดับจักรพรรดิถึงจะโจมตีเข้าอย่างต่อมาครับก็คือสิ่งที่สามารถเพิกเฉยหรือไม่สนใจการป้องกันของจิตต่อสู้ได้เช่นเวทมนต์ electric ของรูเดียสเป็นเวทมนต์ดัดแปลงที่ได้ถูกสร้างขึ้นมาจากการย่อขนาดเวทมนต์ระดับราชาอย่างเวท lightning ให้มีอานุภาพน้อยลงจนไม่สามารถฆ่าคนได้โดยเวทมนต์ electric นั้นมันจะสามารถปล่อยกระแสไฟฟ้าโจมตีใส่ศัตรูทำให้ศัตรูนั้นกลายเป็นอัมพาตได้ชั่วขณะโดยไม่สนใจการป้องกันของจิตต่อสู้ อย่างต่อมาครับก็จะเป็นอาวุธนั่นก็คือดาบมังกรหงส์ผงาดการโจมตีด้วยดาบนี้มันจะเพิกเฉยและไม่สนใจการป้องกันของจิตต่อสู้แต่ถึงอย่างไรก็ตามครับถ้าหากเป็นจิตต่อสู้ที่แข็งแกร่งมากๆอย่างจิตต่อสู้มังกรศักดิ์สิทธิ์ของออสเตดจากการไม่สนใจหรือเพิกเฉยมันจะเปลี่ยนกลายเป็นการลดทอนแทนโอเคครับในตอนนี้ผมก็ได้เล่าถึงรายละเอียดของจิตต่อสู้ประเภทต่างๆหรือข้อมูลอะไรต่างๆเกี่ยวกับจิตต่อสู้ไปหมดแล้วเพราะงั้นในตอนนี้ครับเราก็มาดูถึงเรื่องคนที่ไม่สามารถใช้มันกันได้บ้างดีกว่า ตามที่ผมอธิบายเทคนิคจิตต่อสู้มันมักจะถูกใช้ในพวกนักดาบหรือนักรบแต่ถ้าหากว่ามันเป็นอาชีพอื่นๆหรือบทบาทอื่นๆบ้างล่ะเช่นพวกนักเวทอะไรอย่างนี้ทำไมเราถึงไม่เห็นนักเวทส่วนใหญ่ใช้จิตต่อสู้กันบ้างล่ะเหตุผลมันง่ายมากครับนั่นก็เพราะการเป็นนักเวทสิ่งที่ต้องฝึกฝนก็คือการใช้เวทมนต์ไม่ใช่การฝึกฝนร่างกายซึ่งมันก็ถือว่าเป็นความคิดโดยปกติของคนในโลกนี้จึงไม่แปลกเลยครับว่าทำไมในนิยายถึงมีคนชอบทักรูเดียสว่าเป็นนักเวทแต่ดันออกกำลังกายเอาจริงมันก็ไม่ได้ผิดอะไรหรอกแค่มันดูไม่เหมือนนักเวททั่วไปในโลกก็เท่านั้นเองสรุปเลยก็คือพวกอาชีพที่ไม่ได้ฝึกฝนร่างกายอย่างนักเวทหรือพวกอาชีพอื่นๆก็ไม่ใช่ว่าพวกเขาจะไม่สามารถใช้จิตต่อสู้กันได้นะครับเพียงแต่ด้วยบทบาทหน้าที่ของพวกเขาที่ไม่ได้เอื้อต่อการฝึกฝนร่างกายเพื่อใช้มันก็เท่านั้นเองแต่ถ้าคนพวกนี้ที่ผมเพิ่งเล่าไปหันมาฝึกฝนร่างกายพวกนั้นครับก็จะสามารถใช้จิตต่อสู้ได้เช่นกันอีกกรณีหนึ่งอย่าง7มหาอำนาจอันดับที่1เทพทักษะลาปาสตัวของเทพทักษะลาปาสนั้นก็ยังคงมีคุณสมบัติในการใช้จิตต่อสู้ได้แต่ด้วยการที่เขาสูญเสียพลังเวททั้งหมดไปก็ทำให้เขาไม่มีพลังเวทในร่างกายในการใช้สร้างจิตต่อสู้ขึ้นมาหวังว่ายังคงจำกันได้นะครับที่ผมบอกว่าจิตต่อสู้นั้นมันไม่ได้กินพลังเวทแต่การที่จะสามารถใช้มันได้นั้นจำเป็นที่จะต้องมีพลังเวทจำนวนหนึ่งในร่างกายซะก่อนแต่เทพทักษะเนี่ยไม่เหลือสักอย่างเลยครับพลังเวทหายหมดเนื่องจากในช่วงที่เทพมังกรปีศาจลาปาสถูกแยกออกมาเป็น2ตัวตนอย่างด้านมังกรที่กลายเป็นเทพทักษะลาปาสและด้านปีศาจที่กลายมาเป็นเทพปีศาจลาปาสการที่ตัวตนมันถูกแยกออกจากกันอย่างนี้ครับมันก็ทำให้ทักษะความทรงจำหรือความสามารถในตอนที่เป็นร่างเต็มนั้นถูกแยกออกจากกันด้วยฝั่งเทพทักษะก็ยังคงหลงเหลือพลังของมังกรและความรู้ทักษะอันมากมายพร้อมกับหลงเหลือเป้าหมายในการโค่นล้มเทพเจ้าแต่ตัวของเขาครับก็ได้สูญเสียพลังเวททั้งหมดไป ถึงอย่างไรก็ตามในการถามตอบ Q&A ของอาจารย์ผู้แต่งก็ได้บอกครับว่าบางทีเทพทักษะอาจจะใช้ผลึกเวทหรือคริสตัลเวทมนต์ในการใช้สร้างจิตต่อสู้แบบเทียมขึ้นมาก็ได้พวกประเภทที่ผมเล่าไปข้างต้นนั้นจะเป็นพวกที่ใช้ไม่ได้เพราะว่ามีเหตุผลที่จำเป็นต่างๆแต่ถ้าหากพยายามหรือลองวิธีบางวิธีพวกนี้ก็ยังจะสามารถใช้จิตต่อสู้ได้อยู่โดยพวกต่อไปที่ผมจะเล่านั้นก็คือพวกที่ไม่สามารถสวมใส่จิตต่อสู้ได้โดยธรรมชาติไม่ว่าจะทำยังไงลองวิธีแบบไหนพวกนี้ก็จะไม่สามารถสวมใส่จิตต่อสู้ได้ครับโดยนั่นเป็นผลพวงจากการกระทำของเทพปีศาจลาปาสตัวตนฝั่งด้านปีศาจของลาปาสโดยเทพปีศาจลาปาสนั้นครับยังคงได้หลงเหลือพลังเวทจำนวนมหาศาลและทักษะความรู้ด้านเวทมนต์ต่างๆมากมายพร้อมทั้งความเกลียดชังต่อเผ่าพันธุ์มนุษย์แต่เขาเองก็ได้สูญเสียพลังของมังกรทำให้เขาไม่สามารถใช้จิตต่อสู้ได้ไม่ว่าวิธีไหนครับเขาก็จะไม่สามารถสร้างจิตต่อสู้มาปกคลุมร่างกายได้แต่ถึงยังไงก็ตามตัวเทพปีศาจลาปาสนั้นถึงจะใช้จิตต่อสู้ไม่ได้แต่ลำพังแค่พลังทางกายภาพของเขาโดยปกติมันก็ถือว่าสูงมากอยู่ดีครับเขาเคยต่อยลุยเจอจนกระดูกหักมาแล้ว กลับเข้าเรื่องในช่วง 400 ปีก่อนในการต่อสู้ตัดสินครั้งสุดท้ายเพื่อชี้ชะตาสงครามลาปาสระหว่างเทพปีศาจลาปาสกับเหล่าสามวีรบุรุษที่ประกอบไปด้วยเทพมังกรอุนเพนเทพอุดรคาวมันรุ่นที่ 1 และก็ราชามังกรเกาะเพอร์กิอุสการต่อสู้นั้นครับมันเป็นไปอย่างดุเดือดฝ่ายที่ได้เปรียบก็คือเทพปีศาจลาปาสในตอนที่ลาปาสกำลังจะสามารถจัดการสามวีรบุรุษลงได้ลุยเจอสเปลเดียที่ได้เคียดแค้นลาปาสเรื่องหอกปีศาจก็ได้โผล่มาโจมตีจุดอ่อนของลาปาสเนื่องจากอัญมณีบนหน้าผากของเผ่าสเปิร์ตที่ทำให้ตัวลุยเจิดนั้นสามารถมองเห็นจุดอ่อนในร่างกายลาปาสได้ลาปาสเริ่มอ่อนแอลงเทพมังกรอุนเพนก็เลยอาศัยจังหวะนั้นเริ่มเปิดใช้งานวงเวทเพื่อที่จะผนึกเทพปีศาจลาปาสในขณะที่ลาปาสกำลังจะโดนปิดผนึกครับเขาก็ได้ไหวตัวทันและเริ่มใช้วิชากลับชาติมาเกิดใหม่ของเผ่ามังกรเขาได้กระจายปัจจัยไปยังผู้คนในที่ต่างๆและได้ส่งวิญญาณของตัวเองไปยังอนาคตเพื่อรอกลับมาเกิดใหม่ในอนาคตในร่างที่มีปัจจัยที่สามารถทนต่อวิญญาณของลาปาสได้ซึ่งเหล่าผู้คนที่ลาปาสได้ฝังปัจจัยให้นั้นพอคนพวกนั้นครับเริ่มมีลูกหลานจากรุ่นสู่รุ่นจากรุ่นสู่รุ่นมันก็อาจจะทำให้มีลูกหลานบางรุ่นที่ได้เกิดมามีลักษณะบางอย่างคล้ายกับเทพปีศาจลาปาสซึ่งเราจะเรียกคนพวกนี้ว่าผู้มีปัจจัยลาปาสซึ่งลักษณะปัจจัยของลาปาสมันก็มีหลายอย่างครับได้แก่คนที่เกิดมาพร้อมกับคุณสมบัติทางพลังเวทคือเกิดมามีพลังเวทที่สูงกว่าคนปกติเล็กน้อยและร่างกายสามารถกักเก็บพลังเวทได้มากขึ้นต่อมาก็คนที่เกิดมาพร้อมกับเส้นผมสีเขียวมรกต และก็คนที่เกิดมาพร้อมกับเนตรมารหรือไม่ก็คนที่เกิดมาพร้อมกับกายภาพที่แข็งแกร่งและทนทานและอย่างสุดท้ายครับคนที่เกิดมาโดยที่ร่างกายไม่สามารถสวมใส่จิตต่อสู้ได้โดยธรรมชาติในเนื้อเรื่องคนที่ได้รับการยืนยันแล้วว่ามีปัจจัยลาปาสก็จะมีได้แก่ลูเดียสซิลฟี่ซิกฮาร์ดแต่ทำไมมีแค่ลูเดียสคนเดียวล่ะที่ไม่สามารถสวมใส่จิตต่อสู้ได้ทั้งที่ซิลฟี่และซิกฮาร์ดก็ยังสามารถทำได้เลยนั่นก็เพราะผู้มีปัจจัยลาปาสนั้นอาจจะสามารถมีปัจจัยได้หนึ่งอย่างหรือมากกว่าหนึ่งอย่างก็ได้ซึ่งมันก็แล้วแต่คนตัวลูเดียสนั้นครับโชคดีที่เขาเกิดมาพร้อมกับปัจจัยคุณสมบัติทางพลังเวทและเขาก็ซวยเหมือนกันที่เกิดมาพร้อมกับปัจจัยที่ร่างกายไม่สามารถสวมใส่จิตต่อสู้ได้พอจะกระจ่างแล้วใช่ไหมครับว่าทำไมลูเดียสมันใช้จิตต่อสู้ไม่ได้และที่ทั้งซิกฮาร์ดและซิลฟี่ยังสามารถใช้ได้อยู่ก็เพราะว่าพวกเขานั้นไม่ได้มีปัจจัยลาปาสเรื่องเกี่ยวกับจิตต่อสู้เหมือนกับลูเดียสก็สำหรับข้อมูลจิตต่อสู้ในคลิปนี้หวังว่าจะชอบกันนะครับ แล้วก็ขอเตือนไว้ก่อนนะครับว่า ข้อมูลจากการถามตอบ Q&A ของอาจารย์ผู้แต่งที่ผมนำมาใช้อ้างอิงนั้น มันเป็นข้อมูลที่ถือว่าเก่าแล้วครับ ซึ่งในอนาคตมันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้ ก็สำหรับวันนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้ว เพราะฉะนั้นตัวผมก็ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย